จากการผ่อนปรนเปิดประเทศเนี่ยนะครับสามารถทำให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศกันได้แล้วนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คึกคักกันเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่าก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องเช็คเส้นทางเช็คความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะเช็คจากทางไหนได้บ้างล่ะเอาเป็นว่าผมขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชัน M-Traffic ครับ และในแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะสามารถตรวจเช็คเส้นทางได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสามารถวางแผนการเดินทาง เช็คสภาพความหนาแน่นของเส้นทาง คำนวณค่าธรรมเนียมผ่านทาง บอกบริเวณจุดพักรถและที่สำคัญยังมีข่าวสารแจ้งเหตุต่างๆให้ทราบตลอดเวลาเลยครับ และยังสามารถเชื่อมต่อเพื่อเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน M-Pass ได้อีกด้วยนะครับ คราวนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจะเดินทางไปที่ไหนก็แค่เข้ามาตรวจเช็คเส้นทางกันก่อนนะครับรับรองสะดวกขึ้นแน่นอนครับ